ซุปเปอร์เล็กเชือดนิ่มแดเนียลหลังบัลลังก์แชมป์โลกต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคู่เอกของรายการ ONE Fight Night 8 เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทครั้งแรกของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 กับผู้ท้าชิงลูกครึ่งไทยออสเตรเลียแดเนียลวิลเลียม เปิดเกมมาในช่วงแรกแดเนียลอาศัยความเร็วชิงจังหวะออกอาวุธฝ่ายซุปเปอร์เล็กใช้ความหนักของลูกเตะเข้าสู้ก่อนจะจับจังหวะได้ในช่วงยก 2 ขนอาวุธมาประเคนใส่แดเนียลและในยก 3 ก็สบโอกาสสาดแข้งขวาเต็มหน้าผู้ท้าชิงร่วงลงไปโดนนับ 8 หลังจากนั้นแชมป์โลกชาวไทยก็ไม่ปล่อยให้เกมยืดเยื้อกระแทกเข่าใส่ตามด้วยหมัดชุดใหญ่เล่นเอาอีกฝ่ายล้มทั้งยืนปิดเกมไปได้ในยกที่ 3 ส่งให้ซุปเปอร์เล็กนั่งแท่นราชาคิกบ็อกซิ่งรุ่นนี้ต่อไปและด้วยฟอร์มเด็ดกระแทกใจบอสใหญ่ชาตรีศิษย์ยอดธงจึงรีบควักโบนัสจ่าย 50,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1.7 ล้านบาทถือเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์แรกได้อย่างสวยงามโดยในวันนี้เราจะพามาดูคอมเมนต์ของแฟนมวยว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างในไฟท์ที่จบลงไปนี้พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พักยก 2-4 ครบจบทุกความมันพักยก 2-4 ครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก ถ้าต่อยแบบนี้ทุกไฟท์นะไปได้ไกลชัวร์แต่ถ้าหลงชื่อเสียงแบบนักมวยบางคนก็จะเสียเข็มขัดแน่นอนอยากให้ต่อยแบบนี้ทุกๆไฟท์ครับเป็นกำลังใจให้อีกคนครับ คอมเมนต์ต่อมา รถถังไม่ไปชิงแชมป์ซุปเปอร์เล็กเดี๋ยวซุปเปอร์เล็กหันมาชิงแชมป์แทนเสียเปรียบเลยคนชิงได้เปรียบแพ้ไม่เป็นไรเข็มขัดตัวเองยังอยู่ส่วนคนถูกชิงแพ้เข็มขัดบิน ซุปเปอร์เล็ก vs รถถังทำการโปรโมทการตลาดได้ดีพอถึงวันชกจริงรถถังถอนตัวและเอาคนอื่นมาแทนเพราะจะให้สองคนนี้เป็นแชมป์คนละเส้นถ้าคาดเดาไม่ผิดซุปเปอร์เล็กน่าจะได้ป้องกันแชมป์อีกสัก3สมัยแล้วครั้งที่4ถึงจะได้ชกกับรถถังเป็นการตลาดของคนทำมวย คอมเมนต์ต่อมาครับเจอรถถังได้แล้วมวยวันบวกกันอย่างเดียวไม่มีเชิงมวย สุดยอดสวยงาม ต่อยแบบนี้รถถังสู้ไม่ได้แน่ คอมเมนต์ต่อมา การแทงเข่าของพี่เล็กคือสไตล์คิกบ็อกซิ่งทำได้ดีมาก แทงแบบไม่ต้องจับคอ คือพุ่งอัดไปเลย ทำให้คู่ต่อสู้ปวดร้าว เสียกำลังไปมาก วิลเลียมถือว่าสู้ได้ดีมาก รู้ตัวว่าต้องขยับน้ำหนักมา 10 ปอนด์แค่ไม่กี่วัน เสียเปรียบทุกอย่าง ยังสู้มาได้ถึง 3 ยก น่านับถือครับ สงสารวิลเลียมเลยครับ ห่างกันเกินไป ก้านคอลูกนี้ถึงตายได้เลย ลุกขึ้นมาได้เฉย สู้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ครับ คอมเมนต์ต่อมา นับถือใจแดเนียลครับ จิตใจคุณเข้มแข็งมาก ขอให้สู้และพัฒนาต่อไป การดักแทงเข่าโดยไม่จับแบบสวยๆ เริ่มจากเพชรทนง และนักมวยไทยเราก็นำมาใช้ได้ผลดี ขอให้นักมวยทุกๆคน ฝึกและนำไปใช้ในทุกๆเวที เพราะต่างชาติเขากลัวศอก อีกอย่างหนึ่งคือเข่า คิกบ็อกซิ่งไม่ให้โน้มคอหรือกอดคอแทง ก็ต้องฝึกแบบนี้ นักมวยไทยเราเก่งเข่าอยู่แล้ว มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายครับ บอกตรงๆว่าดูมวยแค่รถถัง น้องโอ ซุปเปอร์บอน และสินสมุทร ตอนแรกยอมรับตามตรงว่ามองข้ามซุปเปอร์เล็ก แต่พอมาดูไฟต์นี้ โหดมากๆ ออกอาวุธชั้นเชิงได้ดีมากๆ จะเป็นอีกคนที่ติดตามเลยครับ โอเค วันนี้คอมเมนต์ที่รวบรวมมาให้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับไฟต์นี้ สามารถพิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน 1 คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ